สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคน ในนามของโรงเรียนเทพสำริดวิทยา ขอเรียนถึงมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า มีความสำคัญเป็นอย่างมากในขณะที่โรคโควิด สิบเก้า กำลังระบาดในขณะนี้ ด้วยความห่วงใย ทางโรงเรียนจึงมีมาตรการป้องกันและควบคุมการเผยแพร่การระบาดของโควิด สิบเก้า ตามมาตรฐานการสาธารณสุขเป็นสำคัญดังนี้ค่ะ การเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมห้องเรียนและห้องประกอบการต่างๆ โดยเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ตั้งแต่ชั้นประถมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ห้องคอมพิวเตอร์ มีการจัดโต๊ะเว้นระยะห่าง ทำความสะอาดอุปกรณ์ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ การใช้เครื่องปรับอากาศ หากอากาศภายนอกไม่ร้อน จะเปิดหน้าต่างเพื่อเป็นการระบาย หากมีความจำเป็นต้องเปิดเครื่องปรับอากาศ จะเปิดติดต่อกันไม่เกิน สอง ชั่วโมงค่ะ ในด้านของการจัดการเรียนการสอน นักเรียนจะสลับวันมาเรียน โดยมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม ไลน์ Facebook Live และด้านอื่นๆ ทางโรงเรียนจัดให้นักเรียนได้รับความรู้และสนุกกับการเรียน ซึ่งเป็นการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนี้ยังงดการประชุมสัมมนา การประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่ หรือกิจกรรมอื่นๆ ที่จะต้องมีการรวมตัวกันเพื่อลดการสุ่มเสี่ยง แต่ครูอาจารย์เรายังมีการประชุมออนไลน์ตลอดเวลาค่ะ นอกจากนี้ โรงเรียนเทพสำริดวิทยาได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเขตบางซื่อ ให้หน่วยงานในกำกับมาฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องน้ำ และบริเวณอื่นๆอย่างทั่วถึง อยู่เป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งมีแม่บ้านและนักการคอยทำความสะอาดอยู่เสมอค่ะ ในส่วนของนักเรียนได้มีการคัดกรองอย่างเข้มงวด ทั้งการวัดอุณหภูมิ การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าภายในบริเวณโรงเรียน การสวมหน้ากากอนามัย หรือเฟสชิลด์ตลอดเวลาที่อยู่ภายในโรงเรียนค่ะ ทั้งนี้ผู้ปกครองต้องเตรียมหน้ากากอนามัยสำรองให้กับนักเรียนมาโรงเรียนทุกวัน การรับส่งนักเรียน ผู้ปกครองต้องไม่ลงจากรถ และขอความร่วมมือกับผู้ปกครองไม่ขึ้นอาคารเรียน เพื่อความปลอดภัยของบุตรหลานท่านค่ะ โรงเรียนมีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกัน และการปฏิบัติตนอย่างถูกวิธี ในการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า มีการติดป้ายสัญลักษณ์ เว้นระยะห่าง และป้ายแสดงจุดคัดกรองอย่างชัดเจน จัดวางแอลกอฮอล์ไว้เป็นจุดๆอย่างทั่วถึง ทั้งในและนอกห้องเรียนค่ะ สำหรับรถโรงเรียนได้มีการทำความสะอาดภายในรถทั้งก่อนและหลังรับส่งนักเรียนทุกครั้ง ครูพี่เลี้ยงประจำรถและพนักงานขับรถจะคัดกรองนักเรียนก่อนขึ้นรถ และใช้เจลแอลกอฮอล์ก่อนขึ้นรถ ในขณะที่อยู่ในรถมีการกำชับไม่ให้มีการพูดคุย หรือสัมผัสกันและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ มาตรการการดูแลนักเรียนหลังจากออกนอกบริเวณโรงเรียน หลังเลิกเรียนจนถึงวันใหม่ที่มาโรงเรียน คือมีการบันทึกการเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ โดยครูประจำชั้นทำการบันทึกการเดินทางของนักเรียนทุกวันค่ะ โรงเรียนเทพสำริดวิทยาได้ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อให้ผู้ปกครองได้สบายใจ และเชื่อมั่นว่าโรงเรียนของเราได้ดูแลนักเรียน บุตรหลานของท่าน เสมือนหนึ่งคือบุตรหลานของเรา ดังคำขวัญที่ว่า พ่อแม่ให้ชีวิต เทพสำริดให้การศึกษา สวัสดีค่ะ